สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวบ้านโรสชวนทำเมนูข้าวผัดกุ้งธรรมชาติ ความพิเศษของเมนูวันนี้ตรงที่เป็นข้าวผัดกุ้งที่หอมกุ้ง หอมมันกุ้ง ส่วนขั้นตอนการทำและวัตถุดิบตามไปดูในคลิปเลยค่ะ วัตถุดิบแรกโรสใช้ข้าวสวย 4 ถ้วยตวงเป็นข้าวที่หุงแล้วก็แช่เย็นไว้ ถ้าเราไม่แช่เย็นก็หุงให้น้ำน้อย กุ้งสดวันนี้ใช้ 10 ตัว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แยกหัวกับตัว ไข่ไก่ใช้ 5 ฟอง จะแยกไข่ขาวและไข่แดง ส่วนต้นหอมก็จะหั่นซอยไว้เรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงมีเกลือ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส เริ่มทำขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำมันเยอะๆ ให้น้ำมันร้อนจัดใส่ไข่แดงลงไป ใช้ตะหลิวยี่ไข่แดงให้เป็นฝอยๆ คล้ายๆกับฝอยทอง ยี่แบบนี้เลยนะ ไข่แดงที่เรายี่สุกดีแล้วจะตักใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำมัน ไข่แดงที่สะเด็ดน้ำมันแล้วเราจะใส่ลงไปในข้าว ต่อไปเราจะไปทำไข่ขาว ทำขั้นตอนคล้ายกับไข่แดงน้ำมันร้อนแล้วก็เทลงไปแบบนี้ ใช้ตะหลิวของเรายี่ไข่ขาวด้วยความเร็ว ไข่ขาวจะเป็นฝอยๆเริ่มสุกเดี๋ยวเราจะพัก เดี๋ยวเราจะตักใส่ตะแกรง ใส่ตะแกรงอย่าลืมเคาะเคาะสะเด็ดน้ำมันด้วยเพราะว่าน้ำมันจะเยอะ เมื่อเราสะเด็ดน้ำมันไข่ขาวแล้วสะเด็ดแบบนี้ก็จะไปใส่ในข้าวลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงรสจะมีน้ำตาลทราย เกลือปรุงทิศและผงปรุงรส วันนี้รสใช้สูตรไม่มีผงชูรสนะ อัตราส่วนรสจะเขียนไว้ใต้คลิป คลุกไข่แดง ไข่ขาว เกลือน้ำตาล ผงปรุงรส น้ำมันจะช่วยทำให้ข้าวกระจายออกจากกันเวลาผัดจะง่ายขึ้น น้ำมันที่เราเจียวไข่เมื่อครู่เราจะตักเก็บไว้ในภาชนะ ตัดออกให้หมดเลยนะคะ เจียวหัวกุ้งในน้ำมันนิดหน่อย ใช้ไฟอ่อน ใช้ตะหลิวของเราบีบบีบหัวกุ้งให้มันกุ้งออกมา เราจะเจียวหัวกุ้งแบบนี้ให้มันกุ้งออกมาให้มากที่สุด ขั้นตอนนี้มันกุ้งเริ่มออกมีกลิ่นหอมมาก จะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย จากนั้นตัดหัวกุ้งออกไปสังเกตเห็นครีมซอสของมันกุ้งมีกลิ่นหอมมากค่ะทุกคน ต่อไปใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ผัดกับมันกุ้ง เบาๆ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางผัดให้กุ้ง ไม่ต้องสุกมากถึง 100% นะ ประมาณสัก 70% ถ้าเห็นแห้งใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ผักกุ้งได้ที่ระดับหนึ่ง จากนั้นเราจะใส่ข้าวที่เราคลุกกับไข่ไว้เมื่อครู่ลงไปผัด ขั้นตอนนี้เราจะไม่ผัดนาน เราผัดประมาณสัก 5 นาที ผัดข้าวด้วยความเร็วไฟต้องแรง เพิ่มความหอมด้วยพริกไทย ข้าวผัดยิ่งใช้กระทะเหล็กนี้จะมีความหอมกว่ากระทะทั่วไป จากนั้นเราจะโรยต้นหอมลงไปในข้าวผัดของเรา ปิดไฟข้าวสุกแล้วค่ะทุกคนกลิ่นหอมมากข้าวจะเป็นร่วนเม็ดๆผัดง่าย ข้าวผัดสูตรนี้วัตถุดิบน้อยแต่เทคนิคเยอะไม่เหมาะกับร้านอาหารนะ เห็นไหมคะทุกคนสีสวย ไม่ต้องใช้ซีอิ๊วไม่ต้องใช้น้ำมันหอย วัตถุดิบแค่นี้ก็จะได้ข้าวผัดอร่อยอร่อยมาเสิร์ฟในบ้านข้าวเม็ดเรียงสวยใครทานก็ติดใจ ขอบคุณที่รับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกับครัวบ้านโรสด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเมนูอะไรนั้นรอติดตามนะคะ